ให้เรามันเสียหรือเปล่า รู้ผมรู้ว่าต่อเป็นอยู่แล้ว แต่คุณจะรู้ไหมว่ามันเสียไหม ไอ้ทีมแดงเนี่ย ติดตั้ง300 500เข้าสาย500ได้หน่อๆไปแล้ว มิเตอร์ซื้อมา350ก็ซื้อมาให้พอเราไปติดปุ๊บเอาจานไม่หมุนหาว่าทำไฟช็อตอีก เราก็ถึงมีการ อะไรครับ การทดสอบขดลวด ว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้ และอีกหนึ่งคือเราสามารถรู้ว่าเขาต่อยังไงใช่ไหมครับ ที่ให้วัดนี่ไม่ใช่ว่า วัดไปเฉยๆเพื่อผู้เสน่ห์สอนมาแล้วไม่ใช่นะ ให้เช็คว่ามิเตอร์ที่เขามาติดตั้งเนี่ยติดไว้หน้า ตอนที่เราไปติดหน้าห้องเช่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ละห้องเนี่ยมันต้องมีเสียครับผมเคยเจอมาแล้ว วัดปุ๊บ เอาไม่เสียก็ลองจ่ายไฟเข้าไปต่อโหลดเข้าไปไม่มีหมุน บางทีอาจโดนอะไรครับ กระแทกมา
ที่บ้านนะครับ เมื่อ3 เดือนก่อนฟ้าลง
ฟ้าลมก็มีส่วนครับ
แล้วก็ เสียค่าไฟมา40 บาท3 เดือนแล้ว
อันนั้นก็ยิ่งดีครับ
เขามาเช็คเลยตอนเนี้ย
ก็เปลี่ยนหม้อให้เลย
ยังไม่เปลี่ยนครับแต่แจ้งไปแล้ว ไหม้เลยนะครับมัน4 ตัวเรียงกันเนี่ยไหม้ไป2 ตัวแล้ว พอดีที่บ้านตัวบน
บ้านเช่าใช่ไหม
ฮะ
อ๋อที่บ้านเอง
คือในหมู่บ้านนะฮะมันจะมีเสาเนี่ยจะมีมิเตอร์เรียง